สวัสดีครับโค้ชเค Fitterminal.com เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าการที่เราดื่มน้ำมากขึ้น มันจะทำให้น้ำหนักเพิ่มมากขึ้น และมีอาการบวมน้ำมากขึ้นหรือเปล่า ใน 1 วันเราควรดื่มน้ำให้ได้กี่ลิตร ถึงจะพอดีกับน้ำหนักตัว และวิธีดื่มน้ำที่ถูกต้องสำหรับคนออกกำลังกายที่ต้องการลดน้ำหนักและลดไขมันมีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราดื่มน้ำประมาณ 8-10 แก้วต่อวันมันจะเพียงพอไหมระหว่างที่เราออกกำลังกายที่เสียเหงื่อเยอะๆเราจะสามารถจิบน้ำไปเรื่อยๆได้หรือเปล่า และก่อนและหลังออกกำลังกาย เราควรดื่มน้ำเวลาไหน และควรดื่มให้ได้กี่ลิตรเป็นต้น ประเด็นที่สำคัญก็คือถ้าเราดื่มน้ำผิดวิธีหรือว่าดื่มน้ำมากเกินไป มันก็อาจจะทำให้น้ำหนักเพิ่มมากขึ้น เสี่ยงที่จะบวมน้ำและร่างกายเสี่ยงที่จะสูญเสียอิเล็กโทรไลต์ได้ ในทางตรงกันข้ามนะครับถ้าเราดื่มน้ำน้อยเกินไป มันก็อาจจะเสี่ยงมากๆที่ร่างกายเราอาจจะขาดน้ำจนมีปัญหาสุขภาพได้ โดยไม่รู้ตัวเป็นต้น วันนี้ผมโค้ชเคเลยจะมาแนะนำเคล็ดลับในการดื่มน้ำสำหรับคนออกกำลังกาย และจะมาแนะนำประโยชน์เด่นๆของการดื่มน้ำมากขึ้น ที่เพื่อนๆอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนด้วย จะมีอะไรบ้างตามมาเลยครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าร่างกายเราจะมีส่วนประกอบเป็นน้ำประมาณ 50-70% และนี่ก็คือเหตุผลที่เราจะเสียชีวิตภายใน 2-3 วันจากการขาดน้ำแต่เราอาจจะมีชีวิตอยู่ได้ประมาณ 8-21 วัน ถ้าเราไม่ได้กินอาหาร งานวิจัยพบนะครับว่าคนที่เริ่มลดน้ำหนักและลดไขมันมากกว่า 60% จะเริ่มจากการปรับเปลี่ยนนิสัยให้ดื่มน้ำเปล่ามากขึ้น เพราะการดื่มน้ำไม่เพียงพอสำหรับคนออกกำลังกายจะสำคัญมากๆต่อความแข็งแรงในการออกกำลังกาย และการทำงานของระบบต่างๆ โดยเฉพาะการทำงานของระบบเมแทบอลิซึมซึ่งมีผลโดยตรงต่อการลดน้ำหนักและการลดไขมันนั่นเอง งานวิจัยหลายชิ้นก็ยืนยันมาด้วยนะครับว่าการดื่มน้ำไม่เพียงพอต่อวันจะช่วยเราลดน้ำหนักได้ดีขึ้น และไม่เสี่ยงที่จะโยโย่หรือว่ากลับมาอ้วนอีกด้วย แต่เราอาจจะเคยได้ยินมาว่าการดื่มน้ำอาจจะทำให้น้ำหนักเราเพิ่มมากขึ้น และการลดไขมันยากขึ้นหรือเปล่า แต่บางที่ก็อาจจะบอกว่าคนออกกำลังกายก็ควรดื่มน้ำให้ได้อย่างน้อย 2 ลิตรต่อวัน ซึ่งมันก็อาจจะทำให้เราสับสนได้ว่าตกลงเราควรดื่มน้ำวันละกี่ลิตร และควรดื่มเวลาไหนบ้าง เพื่อนๆรู้ไหมครับว่ามวลกล้ามเนื้อจะมีส่วนประกอบเป็นน้ำประมาณ 70-75% ดังนั้นคนออกกำลังกายจะมีน้ำในร่างกาย และมีความต้องการน้ำมากกว่าคนปกติ เพราะร่างกายเรานะครับจะต้องการน้ำเพื่อไปใช้ในกระบวนการต่างๆ โดยเฉพาะการปรับอุณหภูมิในร่างกายผ่านทางเหงื่อ การรักษาปริมาณเลือดในร่างกาย การส่งสารอาหารและออกซิเจนไปทั่วร่างกาย และการขับของเสียออกจากร่างกายเป็นต้น โดยทั่วไปนะครับร่างกายเราจะได้รับน้ำจากอาหารและเครื่องดื่มเป็นหลัก และจะสูญเสียน้ำผ่านทางการหายใจ การเสียเหงื่อ การทำงานของระบบเมแทบอลิซึม อุจจาระ และปัสสาวะเป็นต้น เรามาดูกันต่อครับว่าการดื่มน้ำจะช่วยเราลดน้ำหนักและลดไขมันได้เร็วขึ้นยังไงบ้างหนึ่งก็คือการดื่มน้ำมากขึ้น อาจจะช่วยเพิ่มการเผาผลาญพลังงานแคลอรี่เพิ่มมากขึ้น งานวิจัยที่ให้ผู้เข้าร่วมทดลองดื่มน้ำมากขึ้นประมาณ 500 มิลลิลิตร พบว่าน้ำมีส่วนช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญระหว่างพักหรือ resting metabolic rate เช่นนักวิจัยพบว่า resting metabolic rate อาจจะเพิ่มขึ้นมากถึง 30% และมีระยะเวลานานมากกว่า 1 ชั่วโมง จากการที่เราดื่มน้ำมากขึ้นเป็นต้น นอกจากนี้ผู้เชี่ยวชาญยังพบว่าผู้หญิงที่มีน้ำหนักเกินที่ดื่มน้ำมากขึ้นประมาณ 1 ลิตรต่อวันเพียงอย่างเดียวโดยที่ยังไม่ได้ไดเอทจะสามารถลดน้ำหนักได้มากขึ้นกว่าปกติถึง 2 กิโลกรัมภายในระยะเวลา 1 ปี และยังมีงานวิจัยอีกหลายชิ้นครับที่พบว่าการดื่มน้ำมากขึ้นประมาณ 1 1-1.5 ลิตรต่อวัน มีส่วนช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญพลังงานมากขึ้นวันละ 23 แคลอรี่ ช่วยลดขนาดรอบเอว ช่วยลดค่า BMI และช่วยลดเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายลงได้อีกด้วย เป็นต้น สิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำเพิ่มเติมมานะครับ นั่นก็คือเราอาจจะดื่มน้ำเย็นแทนน้ำอุ่น หรือว่าน้ำอุณหภูมิห้องดีกว่า เพราะร่างกายเราอาจจะต้องใช้พลังงานแคลอรี่มากขึ้น เพื่อที่จะปรับอุณหภูมิน้ำให้เหมาะสมกับร่างกายนั่นเองครับ 2 ก็คือการดื่มน้ำก่อนมื้ออาหาร อาจจะช่วยเราไม่หิวบ่อย และกินอาหารน้อยลงด้วย ผู้เชี่ยวชาญแนะนำมานะครับว่าหนึ่งในเวลาที่ดีที่สุดในการดื่มน้ำก็คือ 30 นาทีก่อนมื้ออาหาร โดยเฉพาะสำหรับเพื่อนๆผู้หญิงวัยกลางคนขึ้นไป ที่อยากจะลดความอยากอาหารขยะลง และเพื่อควบคุมพลังงานแคลอรี่ต่อวันให้พอดี เช่นนักวิจัยพบนะครับว่าการดื่มน้ำก่อนอาหารเช้าหรืออาหารมื้อแรก อาจจะช่วยเราอิ่มท้องเร็วขึ้น และกินอาหารน้อยลงมากถึง 13% เป็นต้น นอกจากนี้นะครับผู้เข้าร่วมทดลองที่น้ำหนักเกินที่ดื่มน้ำก่อนมื้ออาหาร จะสามารถลดน้ำหนักได้มากกว่าอีกกลุ่มที่ไม่ดื่มน้ำมากถึง 44% อีกด้วย 3 ก็คือน้ำเปล่าจะเข้ามาช่วยลดความอยากเครื่องดื่มหวานๆลง เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าโดยทั่วไปทุกๆ 4 ปี เราจะมีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆประมาณ 1.45 กิโลกรัม ซึ่งส่วนใหญ่นะครับจะเกิดจากการที่เราใช้ชีวิตเหนื่อยนิ่ง ร่างกายมีการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อและมวลกระดูกมากขึ้นเรื่อยๆ และเรามีพฤติกรรมการกินอาหารที่แย่ โดยเฉพาะการติดอาหารและเครื่องดื่มหวานๆ โดยเฉพาะน้ำอัดลมและน้ำผลไม้นะครับที่อาจจะทำให้เราอ้วนขึ้น และร่างกายสะสมไขมันมากขึ้นโดยไม่รู้ตัว โดยเฉพาะไขมันหน้าท้อง ทีนี้นักวิจัยพบนะครับว่าการดื่มน้ำมากขึ้นจะช่วยลดความกระหาย เข้ามาแทนที่เครื่องดื่มหวานๆที่เราควรเลี่ยง และยังช่วยลดความเสี่ยงที่เราจะกลับมาอ้วนขึ้นเรื่อยๆอีกด้วยคำถามต่อมาคือคนออกกำลังกายควรดื่มน้ำยังไง และดื่มน้ำวันละกี่ลิตร ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าการดื่มน้ำวันละ 8 แก้ว ไม่ได้มีงานวิจัยรองรับ และจริงๆแล้วเราอาจจะต้องดื่มน้ำมากกว่านั้น เพราะโดยทั่วไปนะครับปริมาณน้ำที่แนะนำสำหรับผู้หญิงที่อยู่ในประเทศแถบร้อนเช่นประเทศไทย จะอยู่ที่ประมาณวันละ 2.7 ลิตร และคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์หรือให้นมลูกอยู่ ควรดื่มน้ำให้ได้อย่างน้อยวันละ 3-4 ลิตร ต่อมานะครับการดื่มน้ำมากเกินไปหรือ hyperhydration อาจจะทำให้ร่างกายเราสูญเสียโซเดียมมากเกินไป หรือมีภาวะ hyponatremia จนอาจจะเป็นอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้ ในทางตรงกันข้ามนะครับพอร่างกายเราสูญเสียน้ำมากเกินไป แล้วเราไม่ดื่มน้ำมาทดแทน ภาวะนี้จะเรียกว่า hypohydration และที่สำคัญนะครับเราอาจจะไม่รู้สึกกระหายน้ำเลย ถึงแม้ว่าร่างกายเราจะสูญเสียน้ำและขาดน้ำมากขึ้นเรื่อยๆก็ตาม ซึ่งการที่ร่างกายเราได้รับน้ำมากเกินไป หรือว่าร่างกายขาดน้ำมันก็อาจจะทำให้ร่างกายเราทำงานผิดปกติได้เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่นการสูญเสียน้ำประมาณ 1-2% ก็อาจจะทำให้เราไม่มีสมาธิ อารมณ์เสีย รู้สึกเครียดได้ และแรงตกระหว่างการออกกำลังกายได้เป็นต้น ดังนั้นเราควรเริ่มสังเกตร่างกายเรามากขึ้น เริ่มวางแผนและกับปริมาณน้ำที่ดื่มต่อวันให้พอดีไว้ล่วงหน้าดีกว่าครับ ต่อมาเรามาดูกันต่อครับว่าทั้งก่อนระหว่างและหลังออกกำลังกาย เราควรดื่มน้ำเวลาไหน และในปริมาณเท่าไหร่หนึ่งก็คือก่อนออกกำลังกาย ก่อนออกกำลังกายนะครับเราควรดื่มน้ำให้เพียงพอ หรือทำให้แน่ใจว่าร่างกายเราไม่ขาดน้ำอย่างน้อย 2-3 ชั่วโมงล่วงหน้า เพื่อที่ร่างกายเราจะได้มีเวลาเพียงพอในการดูดซึมน้ำเข้าสู่ร่างกาย และขับน้ำออกทางปัสสาวะบ่อยขึ้น ผู้เชี่ยวชาญแนะนำนะครับว่า 4 ชั่วโมงก่อนออกกำลังกาย เราควรดื่มน้ำมากขึ้น และปัสสาวะออกมาประมาณ 5-7 มิลลิลิตรต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมครับ 2 ก็คือระหว่างการออกกำลังกาย เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าโดยทั่วไปเราจะเสียเหงื่อจากการออกกำลังกายประมาณ 300 มิลลิลิตรต่อชั่วโมง และถ้าอากาศร้อนๆเหมือนบ้านเรานะครับ อัตราการสูญเสียน้ำก็อาจจะมีมากถึง 4-5 ลิตรต่อชั่วโมงได้ นอกจากนี้ปริมาณโซเดียมที่ร่างกายสูญเสียไปกับเหงื่อ 1 ลิตร จะอยู่ที่ประมาณ 230-2,277 มิลลิกรัมอีกด้วยครับ ดังนั้นระหว่างการออกกำลังกาย เราอาจจะมีการจิบน้ำบ่อยๆให้ได้ประมาณ 400-800 มิลลิลิตรต่อชั่วโมง และถ้าเราออกกำลังกายต่อเนื่องนานกว่า 2 ชั่วโมงในอากาศร้อนๆ เราอาจจะต้องจิบ sport drinks ที่มีโซเดียมประมาณ 400-700 มิลลิกรัม และมีความเข้มข้นของคาร์โบไฮเดรต นั่นคือกลูโคสและมาลโทเดกซ์ตรินและฟรุกโตสไม่เกิน 6-8% ด้วยก็ดีครับ 3. หลังออกกำลังกาย เพื่อนๆครับ ถ้าเราอยากจะดื่มน้ำให้เป๊ะหลังออกกำลังกาย เราอาจจะต้องมีการชั่งน้ำหนักก่อนออกกำลังกาย และหลังออกกำลังกาย เพื่อเปรียบเทียบน้ำหนักว่ามีความแตกต่างเท่าไหร่ เพราะหลังออกกำลังกายนะครับ เราควรดื่มน้ำให้ได้ประมาณ 1.5 ลิตร ต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมที่ลดลง เพื่อทดแทนน้ำที่เสียไป และเราควรใส่เกลือในอาหาร เพื่อทดแทนโซเดียมที่สูญเสียไปกับเหงื่อด้วยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นแล้วนะครับว่าการดื่มน้ำให้เพียงพอต่อวันมีส่วนสำคัญมากๆสำหรับการออกกำลังกายการลดน้ำหนักและการลดไขมัน เพราะการดื่มน้ำที่เพียงพอจะช่วยมาเร่งอัตราการเผาผลาญช่วยลดความอยากอาหาร ช่วยลดความเสี่ยงที่ร่างกายจะขาดน้ำและช่วยเพิ่มสมรรถนะในการออกกำลังกายอีกด้วยเป็นต้น ดังนั้นเพื่อนๆควรเริ่มสังเกตร่างกายเราและวางแผนการดื่มน้ำให้เพียงพอต่อวันด้วยนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆดื่มน้ำอยู่วันละกี่ลิตร และได้ผลลัพธ์ยังไงบ้างครับ ถ้ายังมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์หรือว่ามาแชร์ประสบการณ์ได้เลยที่ด้านล่าง และถ้าตอนนี้เพื่อนๆไม่อยากเสียเวลาไปกับการ diet และการออกกำลังกายที่ผิดวิธี และอยากจะมีหุ่นในฝันให้ตัวเองดีใจและภูมิใจภายใน 3-6 เดือนนี้ add ไลน์มาตามลิงก์ด้านล่างมาพูดคุยและก็ปรึกษากันก่อนถ้าเคมีเราตรงกันนะครับผมก็มีคอร์สออนไลน์ที่ออกแบบมาสำหรับเพื่อนๆโดยเฉพาะไว้เราพบกันใหม่ใน episode หน้าสวัสดีครับ